เอา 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 ทำไมไปนอนในกล่องล่ะตัง แอบเหรอ เออไม่มีใครเห็นเว้ยอยู่ในกล่องไม่มีใครเห็นเว้ย เออ ไม่มีใครเห็น เฮ้ยไม่มีใครเห็นมีตังเลยเว้ยอยู่ในกล่อง <laughs> จีจี้ มีตังอยู่ไหน จีจี้มีตังอยู่ไหนละ เออ มีตังอยู่ไหนดูดิอยู่มันดิ เอาเอาไม่มีใครเห็นแล้ว <laughs> ไม่มีใครเห็นแล้ว เอาเอามีตังไปไหนวะ มีตังอยู่ไหนวะ เออใครเห็นมีตังมั่ง <laughs> ใครเห็นมีตังมั่งมันเลย มันซุ่มโจมตีอยู่น่ะ มันซุ่มโจมตีมันไม่สนใจ <laughs> ดูหน้า เอ๊ะ เอ๊ะ จีจี้มีตังอยู่ไหน มีตังอยู่ไหนไปดูดิ หาดูมีตังดิ เอ๊ะ
ฟังไม่ทันเลย
หาดูมีตังดิอยู่ไหน นี่มีตังอยู่ทางนี้นี่ แอบอยู่ในกล่องนะ แอบอยู่ในกล่องนะ เอา เอาหาไม่เจอแล้ว หาไม่เจอแล้วไปดิไป จี้อันนี้ จี้ มีตังอยู่ไหนวะตรงนี้นะ ฮะ มีตังอยู่ไหน มีตังอยู่ไหนเอาเอา เอาหามีตังเลยเอา เอา เอา มีตังไปทางไหน หืม มีตังอยู่ไหนอ่ะ หืม หืม มีตังอยู่ไหนอ่ะ อยู่ในกล่องนี่เหรอเห็นเหรอ จี้เห็นเหรอ หืม เออ